สวัสดีครับ ผมนายมิณฑดา หมัดหมีม รหัสนักศึกษา 66205121 วิศวกรรมเครื่องกล ปวส รหัสวิชา 11126020 Computer Aided Engineering นะครับ วันนี้จะเป็น Simulation ที่รูปที่ 2 นะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ เซฟคำว่า tutorial นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ คลิกไปที่ tutorial นะครับ เข้ามาที่อันนี้นะครับ ก็จะได้มาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้มาที่ Simulation นะครับ แล้วเลือกเป็น Study นะครับ มาที่ Nonlinear ครับ เลือกเป็น Static ครับ จากนั้นให้มาตั้งค่าที่ตรงนี้นะครับ Property ครับ ตรงนี้จะเป็น1ครับ ตรง manual นะครับ
แล้วก็กด Enter ได้เลยครับ ต่อไปมาในส่วนของ
จากนั้น Enter ครับ จากนั้นก็มาที่ Simulation นะครับ เลือกมาที่ Option ครับ ไปที่ Default แล้วเลือกเป็นอังกฤษนะครับกดโอเคครับ จากนั้นให้มาที่ Part เป็น Material นะครับ ให้มาปิด Steel ออกไปนะครับ จากนั้นมาที่พลาสติก เลือกเป็นตัวนี้นะครับ จากนั้น
Close ครับ
Close ครับ มาดูชิ้นต่อไปกันครับ ให้มาที่ Custom Material นะครับ มี Pipe Holder ครับ ออกมาเป็น English ครับผม Apply ครับ กดได้เลย จากนั้นให้มาที่ Feature ครับ Advanced Feature ครับ Use Geometry นะครับ คลิก สีส้มอันนี้นะ ส่วนสีชมพูก็จะเป็น คลิกที่ Right Plane นะครับ ปรับเป็น 2.678 ครับ Reverse Direction ครับ
นี้ใส่เป็น225ครับ
ส่วน Slope setting ครับ ก็จะใส่เป็น225ครับ
จากนั้นติ๊กถูกนะครับ ครับ จากนั้นมาคลิกครับ
เดี๋ยวครับจากนั้นมาที่ Unfix Geometry ครับ เราจะฟิกด้านท้ายเอาไว้นะครับ ติ๊กถูกครับ มาที่ Advanced Feature นะครับ เส้นด้านในและเส้นด้านนอกนะครับ ก็ยังเลือกเป็น Right Plane เหมือนเดิมครับ ก็จะให้มาที่จากต่อไปก็จะมาที่ Connection นะครับ Local Interface คลิกขวาตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ให้เป็นที่ ส่วนนี้กับส่วนนี้นะครับ
โอเคครับ ครับจะเลือกเส้นทางนะ
จากนั้นติ๊กถูกได้เลยครับ จากนั้นก็จะปรับเมทครับ Create Mate ค่าลงให้ต่ำหน่อยนะขอปรับตรงนี้หน่อยนะครับ เป็นนิ้วนะครับ 0.006 ครับ จากนั้นติ๊กถูกได้เลยครับ มันจะได้รูปแนวนี้ครับ ทีนี้เรามารันกันดูครับ
รันสักครู่นะ แล้วก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามาดู ก็จะได้แบบนี้นะครับเมื่อรันเสร็จเดี๋ยวมาดูอนิเมะกันนะครับ จะเป็นแบบไหน นี่ครับ ก็จะเข้าได้แบบนี้เลยครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ